กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกอกิตเกษตรบ้านนามาแล้วครับ ครับมื้อนี้เฮากะสิพาพี่น้องมาเบิงหญ้าซิกแนวเฮานะครับ ผมที่ตัดไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ เขียว อำลามเลยนะครับ ผม มาอัปเดตนะครับ ผมว่ายามเราตัดไปแล้วจากมือมันจังสีใหญ่จังสีงามนะครับ ตัวนี้ก็ตัดมาได้แล้วนะครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งอาทิตย์ก็จะจะยาวประมาณนี้นะครับ ผม นะครับเพิ่นเริ่มจะเลื่อยแล้วนะครับ บางยอดบางต้นนะครับ บางต้นมันก็กำลังอันนี้ครับตัวนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยปุ๋ยไปเมื่อก่อนนะครับมันสามสี่มือนะครับ เริ่มเขียวแล้วนะครับ ผม นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับว่ามันโตเร็วขนาดไหนนะครับ เขียวหนาตัดอีกแล้วนะครับ นี่นะครับเพิ่นก็จะยอดเพิ่นก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ผม เขียวนะครับ เหมือนเหมือนอันหญ้าหวายเลยนะครับ แต่มันโมเมนนะครับ ผมบางคนเพิ่นก็ว่าหญ้าหวายบ้านเฮาทั้งๆที่มันโมเมนนะครับ มันคนละพันธุ์นะครับ มันคนละสายพันธุ์กันนะครับ แต่ว่ามันคล้ายคลึงกันมากกับหญ้าหญ้าหวายบ้านเฮานะครับ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ผมแล้วก็ใส่อันปุ๋ยอัน ยูเรียนะครับ ผม สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ เน้นไนโตรเจนนะครับ ผม เห็นครับ แตกต่างกันมากครับ ตัวผมตัดนะครับ ตัวนั้นตัดได้มือสองมือนะครับ ตัวนี้ตัดได้ประมาณเจ็ดมือนะครับ ครับพามาเบิ่งอัปเดตล่าสุดกันนะครับ ผม ตัวนี้จะเป็นตอที่ ที่เท่าไหร่ล่ะ ที่สี่แล้วนะครับ ผมตัดได้สี่หาเทื่อแล้วนะครับ ผมนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับกำลังงามนะครับ ผม กำลังจะเลื่อยอีกแล้วนะครับ ตัวได้เพิ่นในก้อนมันก็เริ่มเลื่อยแล้วนะครับนี่ครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ ต้นเพิ่นนะครับ ผม นี่นะครับ ก็จะออกมาจากดินนะสินะครับ ผม นะครับ ขึ้นมา เรื่อย ยาวประมาณสักสามสิบเซนนี่ก็จะเริ่มโน้มตัวลงเรื่อยนะครับ จากที่สังเกตบนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใดมันเป็นกระโดงกระโดงมันจะเริ่มเรื่อยนะครับ ตัวใดเพิ่นเกิดก่อนนะครับ ตัวใดเพิ่นแท่งยอดงามก่อนนะครับ มันก็จะ อันเลื่อยก่อนนะครับ เขาเอิ้นซิกแนวเลื่อยนะครับ ผม ตัวนี้ก็ประมาณ งานใหญ่หนึ่งนะครับ ผม พาพี่น้องมาเบิ่งกัน นะครับ เพิ่นจะมักอันซ้ำนี่แหละครับ ความชุ่มชื้นนะครับ เปียกๆแฉะๆนะครับ เหมาะสำหรับหน้าลุ่มนะครับ ผมหน้าดอนก็ปลูกได้นะครับ แต่ว่าต้องให้น้ำเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เห็นว่าครับเบิ่งเอาครับ ผม ใครสนใจนะครับ ผมก็จะตัดอีกประมาณวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบห้าพฤษภานะครับ ตอนนี้ก็เบิดแล้วนะครับ ท่อนพันธุ์นะครับ ปลูกง่ายครับ ผม ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผม เป็นคลิป การปลูกหญ้าซิกแนวตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ผม อ่าครับผมมีน้องทุยนะครับตัวหนึ่ง นะครับ พาพี่น้องว่าการใส่นี่ปุ๋ยขี้ไก่หรือขี้งัวขี้หมูนี่ใส่ได้ตลอดเลยนะครับบ่ต้องย่านว่าเพิ่นสิเข้มสิตายนะครับ เห็นไหมครับผมใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับ ใส่สองอย่างนี่ หน้ามันก็จะโอเคนะครับขี้หมูขี้ไก่นี่ใส่ได้เลยนะครับผมบ่ต้องย่านว่าเข้มนะครับ แห้งใส่หลายใส่แห้งดีนะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ ใครสนใจปลูกก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับ ใต้คลิปนะครับผม คันอยาก ติดต่อผมก็ติดต่อได้ทางไลน์นะครับ กับเบอร์โทรแล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ชื่อกิติเชษนะครับกิติเชษสามิลานะครับผม เขียวดีมากครับผม หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้วหนึ่งอาทิตย์นะครับ ต้นก็จะเริ่มเลื่อยนะครับผมเห็นไหมครับ <coughs> นี่ครับงามแห้งนะครับ อย่างอื่นจะบ่มีแกมเลยนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สนใจปลูกสั่งได้นะครับผม ครับมื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวอีก สักอาทิตย์หน้าเข้ามาอัปเดตกันนะครับว่าสิเป็นยังไงหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วเราตัดแล้วนะครับผมครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวจะใส่คลิปใหม่ๆมาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเรื่องการปลูกหญ้าซิกแนลนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ